สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับอ่าเรามีรถตู้เล็กนะเคคามาแนะนำกันอีกหนึ่งคันครับคันนี้ค่อนข้างจะใหม่หน่อยนะครับนะเป็น Daihatsu ครับ เอส สองร้อย วี นะครับ เป็นตัว อี เอฟ ครับหกร้อยหกสิบ ซี นะครับนะคันนี้ เกียร์ก็เป็นเกียร์คอออโต้ครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับไม่ขาดต่อนะครับนะ ก็มีแถมเบาะหลังไปให้ด้วยนะครับหนึ่งชุดนะครับ รถคันนี้เป็นป้ายเขียวครับปกติก็คือจะไม่มี เบาะหลังนะไม่สามารถติดเบาะได้ครับ ถ้าเวลาเราไปตรวจนี่เราควรจะเอาเบาะออกนะครับนะไม่งั้นไม่ผ่านแล้วก็เรื่องใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็เตือนไว้สำหรับ ใครที่เพิ่งมาหันมาเล่นรถเล็ก ประมาณนี้ครับนะการ เลือกรถเลือกป้ายทะเบียนให้มันถูกประเภทนี่สำคัญเหมือนกันนะครับไม่งั้นเรื่องใหญ่นะครับนะรถแนวนี้ เพราะว่าจัดอยู่ในประเภทรถนำเข้าเลยนะครับนะ ก็บางคนอาจจะมองว่าแพงครับเห็นรถแบบนี้นะราคาแสนกว่าบาทแต่ปกติแล้วราคานี้ถือว่าปกติมากนะครับในตระกูลรถตู้นะครับถ้า คุณอยู่ในวงการรถเล็กเคคานะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่า ใครเป็นแฟนคลับเขานะครับนะ ถ้าคนไม่ชอบอาจจะมองว่าแพงครับแต่ถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มก็คงรู้ครับว่ามันปกติมากครับราคานี้นะครับ ก็เราเจอกันนำมาชี้เป้ากันนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายอะไรประมาณนี้นะ เออเป็น รถที่ไว้ วิ่งส่งของก็ดีนะครับนะเออรถเล็กกระทัดรัดแล้วก็มี เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับรถบางรุ่นนี่ ซื้อมาไม่กี่ปีก็ราคาตกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่เขา ได้รับความนิยมเนี่ยยังไงมันก็ยัง มีราคาอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะเก่าจะเล็กอะไรยังไงนะครับนะเออ ก็ลองดูแล้วกันครับช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรให้เรียบร้อย ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับใครถูกใจก็ทักไปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ